Mercedes-Benz GLE ห้าสิบสาม ครับ ในรุ่น Minor Change ผมว่าดูซิ่ง ดูสปอร์ตมากขึ้น เป็นขุมกำลังที่เป็น Plug-in Hybrid มี ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ปลาดุกอุยตัวเขื่องสีดำมะเมื่อม อาจารย์แดง รุ่นสุดท้ายก่อนลาตลาดไป Mercedes AMG G หกสิบสาม เฉพาะสุลต่านเท่านั้น สามสิบสอง ล้านบาทครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ครับ ตอนนี้ครับ Ken อยู่ที่สนามช้างนะครับ International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์กับ Mercedes-Benz Driving Event นะครับ เอารถมาให้ขับเนี่ยทั้ง fleet เนี่ย สี่ร้อย ห้าร้อย ล้านเลยนะ ให้ลูกค้าได้สัมผัสกัน และในงานครับ มีรถใหม่มาโชว์ด้วยนะครับ นี่คือ Mercedes-Benz GLE ห้าสิบสาม ครับ ในรุ่น Minor Change มีการปรับดีไซน์ภายในเนี่ย ผมว่าดูซิ่ง ดูสปอร์ตมากขึ้น เป็นขุมกำลังที่เป็น Plug-in Hybrid แรงบิดพละกำลังของเขาเรียกว่ามหาศาลมากๆครับนอกจากนี้ครับมี ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะครับ เจ้าปลาดุกอุยตัวเขื่องสีดำมะเมื่อม อาจารย์แดงที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบมาก ๆ เลย วันนี้เป็น Final Edition แล้วครับ เรียกว่ารุ่นสุดท้ายก่อนลาตลาดไป เพราะหลังจากนี้มันจะกลายเป็น ซี แอล อี ห้าสิบสาม ครับ ซึ่งวันนี้ได้ลองสัมผัส ซี แอล อี ห้าสิบสาม แล้วก็ต้องบอกว่า โห ประทับใจแต่ซุ้มเสียงพละกำลังความเร้าใจ มันยังสู้ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ไม่ได้จริงๆครับ วันนี้ครับจะพาชมคันนี้และอีกหนึ่งรุ่นครับที่เรียกว่าพิเศษมาก ๆ เลยกับค่าตัว สามสิบสอง ล้าน Mercedes AMG G หกสิบสาม โฟร์ บาย โฟร์ Square นะครับ มียูนิตขายในไทยเนี่ยจำกัดมาก ๆ เรียกว่าเฉพาะสุลต่านเท่านั้น พวงซ้ายแท้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ผลิตเฉพาะพวงซ้ายและในไทยก็จะจำหน่ายเป็นพวงซ้ายด้วยนั่นเองครับ ไลค์ Subscribe นะครับ Ken มีคลิปที่พาไปลอง Drag Race ของ AMG ทุกรุ่นที่มีมาใน Line Up ที่ Driving Event ด้วยนะครับ ก็ฝากไปติดตามชมไม่รู้ลงก่อนลงหลังแหละ แต่ว่าวันนี้ไปชมคันนี้กันก่อนนะครับ GLE ห้าสิบสาม Minor Change แล้วก็เดี๋ยวพาไปชม โฟร์ บาย โฟร์ Square ของ G หกสิบสาม ครับ หลังจากสักช่วง สอง ปีที่แล้วนะครับ ที่เป็น GLE ห้าสิบสาม ใช่ไหม วันนี้ครับก็เป็นการ Minor Change ของเขานะ ตัวก่อนหน้านี้นะครับ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น เนี่ย ตอนนี้ครับปรับมาเป็นรุ่นนี้แล้วที่มีขุมกำลังมีพละกำลังมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะพาชมรายละเอียดตัวถังกันก่อนนะครับ มิติตัวถัง สี่พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ คูณ สองพันสิบห้า คูณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ฐานล้อ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ย หกร้อยสามสิบ ลิตรครับ แต่ถ้าพับเบาะหลังลงเนี่ยจะขยายถึง สองพันห้าสิบห้า ลิตรเลยทีเดียว คุณผู้ชมจะได้ยินเสียง ambient นะบริเวณรอบๆนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเสียงความเร้าใจของ line up ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ รถที่เป็น C Class E Class แล้วก็ AMG รวมถึงตระกูลรถยนต์ไฟฟ้า อี คิว เอส อี คิว อี ต่างๆ ด้วยอ่ะมาชมรายละเอียดตัวรถกันนะครับ แบบคร่าวๆนะ ไว้มีโอกาสเจาะลึกกันอีกที กระจังด้านหน้าครับ สไตล์ AMG Body Styling ที่เป็นแบบแนวตั้งแบบนี้ของแท้ ใครที่เหมือนกันแบบนี้ก็เรียกว่าลอกเบนซ์เลยก็คงไม่ผิดนักนะครับ โลโก้ของ AMG ที่ฝากระโปรงด้านหน้าครับ ไฟหน้าเป็น Multi Beam แอล อี ดี อยู่ใน generation นี้ ปีกบริเวณด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับช่องอากาศที่อยู่บริเวณนี้ หม้อน้ำอยู่ด้านในนะครับ มีช่องดักอากาศ Air Curtain ที่ด้านข้างนะ ด้านใต้นี้เป็นช่องอากาศที่แบบรับลมเข้าไปแบบเต็มๆเลย คันนี้มีกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์กระยะหน้า หก หลัง หก มาให้นะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กที่เป็นดีไซน์ใหม่ อันนี้ผมว่าสวยขึ้นมาก ตัว ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เองก็ได้ล้อแม็กดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ติดยางคันนี้ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ครับ เรียกว่าสปอร์ตเร้าใจแม้จะเป็น เอส ยู วี ก็ตามครับ พิกัดของยางนะครับ สองแปดห้าทับสี่สิบ แซด อาร์ สองสอง ครับ ล้อแม็กขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว คันนี้อย่างที่บอกไปพละกำลังเขามากขึ้น เดือดดาลมากขึ้นกว่าเดิม เพราะเป็นเทอร์โบไฮบริดนั่นเองนะครับ การตกแต่งนะครับ เรื่องของกระจกข้างเนาะ เรื่องของบริเวณกรอบหน้าต่างต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นสีดำเงา โชว์ความแบบว่า sport performance ของ เอ เอ็ม จี แบบนี้ครับ ตัวถังด้านข้างใหญ่นะ แต่หลายคนก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว GLE ห้าสิบสาม จริงๆ นอกจากการ minor change ขุมกำลังดีไซน์บางส่วนแล้วเนี่ย หลายๆจุดก็แทบจะเหมือนเดิมทุกประการ มีแร็คหลังคาติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะมีตัวพอร์ตชาร์จเข้ามาด้วยเพิ่มเข้ามานะครับ GLE ห้าสิบสาม ครับ front เป็นกรอบสีแดงแบบนี้ นี่ท่อไอเสียบริเวณด้านหลังครับ ไม่แซวแล้วนะ เพราะว่าอันนี้ข้างนอกเนี่ยเป็นท่อแต่งก็จริงครับ แต่ข้างในมีท่อจริงอยู่นะ นี่ ปกตินะบางคนจะเห็นผมแซวว่าแซวเบนซ์ว่า ชุดแต่งท่อบ้างแหละนะครับ คันนี้ครับ GLE ห้าสิบสาม เนาะก็จะเป็นเบาะแบบสองแถวห้าที่นั่งครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังจะเห็นว่าใหญ่โตมโหฬารมากๆครับ การปรับเบาะเนี่ยของ Mercedes-Benz เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งคือพับแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะครับ เป็นพ่อบ้านซิ่งที่อรรถประโยชน์ในการใช้สอยเนี่ยยังเยอะยังเหลือเฟือมากๆครับ รถคันนี้นะครับช่วงล่างเขาสามารถปรับขึ้นลงได้ เผื่อกรณีต้องเก็บของนะครับ ก็ใช้สวิตช์บริเวณนี้ในการปรับขึ้นลงต่างๆ ได้ตามสะดวกเลย นี่ มีม่านบังสายตามาให้แบบนี้ครับ บอกแล้วว่าเนี่ย ตัวสุดพ่อบ้านซิ่งนั่งสบายไปชมภายในกันครับ ภายในของรถคันนี้ครับ เรียกว่ามีการตกแต่งที่แตกต่างไป เมื่อกี้ผมเพิ่งไปขับ GLE ห้าสิบสาม ตัวโฉมก่อนหน้านี้มานะครับ ในการ minor change ครั้งนี้ภายในคุณดูสิว่ามันสปอร์ตขึ้นขนาดไหนลำโพง Burmester นะครับ แล้วก็ part บริเวณนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะเคลือบแบบนี้เลย เดินตะเข็บสีแดงนะครับ หุ้มหนังต่างๆเนี่ยเรียกว่าทุก part ทุกส่วนของเขาหุ้มหนังมาหมด มีม่านบังแดดมาให้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่มีคนนั่งด้านหลัง ตัวเบาะแถวสองครับ มาพร้อมกับ belt แดงสุดซิ่ง แล้วก็หนังนะครับกับหนังที่เป็น Dinamica Microfiber หรือว่าหนังกับหนังกลับนั่นเองที่เท้าแขนตรงกลางพร้อมที่วางแก้ว สองตำแหน่งแบบนี้นะครับ ไฟส่องสว่างในตัวรถมีมาให้ครบถ้วนครับ รวมถึงคันนี้หลังคาของเขาเป็นซันรูฟในแนวยาว ลึกมาจนถึงเบาะที่นั่งแถว สอง กันเลยทีเดียวนะครับ ช่องเก็บของนะครับบริเวณนี้จะเป็นเหมือนบนเครื่องบิน นี่ Airplane นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีแอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ซี ด้านหลัง ไฟส่องสว่างบริเวณฟลอร์บอร์ดเนี่ยมีให้ครบถ้วน พ่อบ้านซิ่งถูกใจสิ่งนี้ บอกเมียว่าจะซื้อ GLE แอบไปออก GLE ห้าสิบสาม มา ภรรยาก็ไม่รู้ เบาะด้านหน้านะครับ คันนี้การตกแต่งเหมือนกับด้านหลังเลย memory ได้ สาม ตำแหน่งนะครับ ชิ้นที่เป็น part คาร์บอนไฟเบอร์ นี่หุ้มหนังเดินตะเข็บสีแดงครบถ้วน trim การตกแต่งนะครับ ตัวเพลทชายประตู เอ เอ็ม จี เรืองแสงนะครับ บันไดเนี่ยจะเห็นว่ามีไฟส่องสว่างทั้งหมดนะครับ เช่นเดียวกับที่บริเวณกระจกข้างของเขาด้วย แป้นเบรกแป้นคันเร่งก็จะเป็นแนวสปอร์ตแบบนี้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยผมชอบดีไซน์เบาะใหม่ของเขามาก หุ้มหนังนะครับ หนังกลับ มีแบช เอ เอ็ม จี แล้วก็ตะเข็บของเขาเนี่ย มันดูเป็นรถซิ่งมากกว่าเป็นรถพ่อบ้านจริงๆ สวยมากสวยมากนะครับ เบาะสองแถวห้าที่นั่งเนาะ ตัวหนังเนี่ยจะเป็น Artico นะครับ กับหนังกลับ Dinamica Microfiber ครับ memory ได้ สาม ตำแหน่งในส่วนของผู้ขับขี่ตอนหน้านะครับ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าเองเช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงคือนี่เลย พวงมาลัยที่เป็น เอ เอ็ม จี Steering Wheel นะครับ ก็ปรับดีไซน์มาจาก เอ เอ็ม จี ใน gen ก่อนหน้า เราก็จะคุ้นกันนะครับว่าใน เอ เอ็ม จี gen ใหม่เนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดแล้ว รวมถึงครับความเป็นรถ Mercedes เอ เอ็ม จี นะครับ นี่ นี่ครับ มีโลโก้ เอ เอ็ม จี บริเวณนี้ แล้วก็แน่นอนจอซ้ายขวาครับ ใครที่เคยเห็นใน ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ลักษณะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหมือนกับอีกหลาย ๆ รุ่นที่เป็น เอ เอ็ม จี ด้วย นี่ส่องให้ดูโลโก้เบนซ์นะครับ เผื่อคนสงสัยว่าเป็นสีแบบเอ๊ะดำหรือเปล่านะ ผมมองด้วยสายตาก็นึกว่าเป็นสีดำเหมือนกัน มาคันนี้ครับหลังพวงมาลัยของเขา มี Paddle Shift มาให้ครบถ้วนนะครับ หน้าจอเป็นแบบ สอง หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ สิบจุดสองห้า นิ้ว แยกซ้ายขวายังเป็นหน้าจอแบบนี้อยู่นะครับ ยังไม่ใช่หน้าจอของ Mercedes-Benz ใน Generation ใหม่ที่คุณจะได้หน้าจอ โอ แอล อี ดี ที่อยู่บริเวณตรงกลางนะครับ แอร์แยกอิสระ สาม โซนเนาะ ตัว เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ มีมาให้ครบถ้วนนะครับ การตกแต่งเนี่ยหุ้มหนังเดินตะเข็บสีแดง แล้วก็แน่นอนว่าลำโพง Burmester นะครับ รวมถึง part ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้ ช่องแอร์นะครับปึ๊บ ยู เอส บี ซี ด้านหน้า part บริเวณคอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นในโทนสีดำเงาทั้งหมดเลย รุ่นนี้ยังเป็น generation นะครับก่อนหน้า ฉะนั้น touchpad ของเขายังอยู่ครบถ้วน หน้าจอตรงกลางนะครับยังคงเป็นหน้าจอในแนวนอนนะครับที่เป็นแนว panoramic ต่อเชื่อมกันแบบนี้นะ หลังจากที่ใน generation ล่าสุดเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาทยอยเปลี่ยนทยอยเปลี่ยนกันแล้ว แต่ว่า จี แอล อี เนี่ยยังคงไม่มีรถใน generation ใหม่ที่เป็นหน้าจอตรงกลางออกมา แต่คุณได้พวงมาลัย steering wheel ใหม่แบบนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ พวงมาลัยของเขา จะเห็นว่าเห็นไหม เอ เอ็ม จี มันก็จะมีไฟเรืองขึ้นมาแบบนี้ครับ ไว้สำหรับการปรับโหมดการขับขี่ การปรับช่วงล่าง การปรับเสียงนี่ อันนี้เป็น Comfort อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกไปได้ให้เป็น Sport เป็น Sport Plus ได้แบบนี้นะ ตรงนี้ครับเป็นการกดนี่เสียงอยากได้เสียงแบบไหน เสียง Comfort เสียง Sport นะครับ นี่ช่วงล่าง
อยากได้แบบไหนกดปุ๊บเนี่ยบนหน้าจอเขาจะโชว์ขึ้นมาด้วยนะครับกันความผิดพลาด นี่เป็นประมาณนี้โหมดการขับขี่ของเขานะครับมี Pro มี Comfort นะครับ Sport Sport Plus เนาะ ก็ช่วงล่าง ก็จะเป็นการ setting นะครับเรื่องของ Engine Suspension
แล้วก็แน่นอนครับพอคันนี้เป็น Plug-in Hybrid เนาะมันก็จะมีการขับขี่ในโหมด Electric เพิ่มเข้ามาด้วยนี่ ราคาจำหน่ายของ Mercedes-AMG GLE ห้าสิบสาม คันนี้นะครับ Hybrid โฟร์ Matic Plus Plug-in Hybrid ประกอบในประเทศถูกลงกว่ารุ่นก่อนหน้านะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ เพราะว่าก่อน facelift จะอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ขุมกำลังเนี่ยคือใจความสำคัญที่จะทำให้รุ่นนี้ครับโดดเด่นมากขึ้นครับเบนซิน หก สูบแถวเรียง สาม ลิตรนะครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เอ เอ็ม จี พี ทู Hybrid ครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร พละกำลังเมื่อรวมกันทั้งระบบแล้ว ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ ตัวรถครับมีแบตเตอรี่ขนาด สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยของรถคันนี้ สี่จุดเจ็ด วินาที top speed สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกล็อกเอาไว้นะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้าของเขาขับเคลื่อน top speed ได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และด้วยแบตเตอรี่ขนาด สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวทำให้รถคันนี้ครับสามารถเคลื่อนที่ด้วยไฟฟ้าล้วนได้ แปดสิบหก กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ เทียบกับรุ่นโฉมก่อน facelift นะครับ คันนี้จะแรงกว่าเดิม หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเร็วกว่าเดิม ศูนย์จุดหก วินาทีสำหรับการชาร์จไฟครับ รถคันนี้มาพร้อมกับ ดี ซี Fast Charge สูงสุด หกสิบ กิโลวัตต์ ส่วน เอ ซี ครับ สูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ครับ Fast Charge สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง ยี่สิบ นาที จอกลาง สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง หน้าจอ พร้อมระบบนำทางในตัวครับ ระบบเครื่องเสียง Burmester Surround System รองรับ Dolby Atmos สามร้อยหกสิบ องศา ลำโพง สิบสาม ตำแหน่ง เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมระบบแสดงภาพแบบ Transparent Bonnet
เอาละประมาณนี้ครับกับ Mercedes-Benz GLE ห้าสิบสาม Turbo Hybrid นะครับ Minor Change ในครั้งนี้สวยเท่ขึ้นเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ G หกสิบสาม โฟร์ บาย โฟร์ Square กันแบบไวๆครับ
และคันนี้ครับ G หกสิบสาม โฟร์ บาย โฟร์ Square นะครับ ถ้าใครที่เก่งคณิตศาสตร์ก็จะรู้ว่า โฟร์ บาย โฟร์ กำลังสองครับ ถอดรหัสออกมาก็จะเป็นตัวเลข หกสิบสาม นั่นเองครับ G หกสิบสาม โฟร์ บาย โฟร์ Square คันนี้ครับ มาพร้อมกับค่าตัวราวๆ สามสิบสอง ล้านบาทครับ อันนี้มีคนถามว่าใครนำเข้ามาก็ Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยแหละครับ เป็นคนนำเข้าและจะจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แต่ว่าจะจำหน่ายโดยพวงมาลัยซ้ายเท่านั้นนะครับตัวรถครับ ขุมกำลัง วี แปด นะครับ ห้าร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้าครับ ชุดแต่ง part คาร์บอนรอบคันที่ต้องบอกว่าราคาแต่ละ part ไม่ใช่เล่น ๆ เลยครับ อย่างที่กาบนะครับของชายขอบซุ้มล้อเนี่ยจะอยู่ที่ชิ้นละหลักแสนบาทนะครับล้อแม็กครับวงหนึ่งครับอยู่ที่ราว สามแสน ถึง สี่แสน บาทครับรถคันนี้จะเห็นว่ามีการยกสูงเพิ่มขึ้นมา สามร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับแล้วก็แน่นอนคันนี้มาพร้อมชุดแต่ง rack หลังคานะครับที่มีชุดคาร์บอนเคฟราหุ้มไว้เรียบร้อยครับโดย rack หลังคาเนี่ยสูงขนาดนี้ขึ้นยังไงด้านหลังนะครับจะมีบันไดให้ขึ้นอยู่ครับรวมถึงบริเวณที่เก็บยางอะไหล่ด้านหลังจะเห็นว่าเป็นชุดเก็บที่วัสดุการตกแต่งของเขาจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยคือโดดเด่นมากๆขับมาจากข้างหลังนอกจาก body ที่ใหญ่โตมหึมามโหฬารแล้วเห็นที่เก็บยางอะไหล่ด้านหลังก็รู้แล้วว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดาครับดูกันที่ภายในครับชุดเบาะต่างๆก็จะมีความสวยงามหรูหราและก็ดูสปอร์ตดุดันมากๆครับบริเวณมือจับของผู้โดยสารตอนหน้าครับก็จะมีโลโก้ โฟร์ บาย โฟร์ Square อยู่ครับหน้าจอพวงมาลัยต่างๆก็จะเป็น Mercedes-Benz ใน generation ก่อนหน้านี้ครับซึ่ง G หกสิบสาม นะครับหรือว่า G-Class ทั้งหมดก็จะได้การตกแต่งภายในลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับ
และทั้งหมดเมื่อสักครู่ครับก็คือไฮไลท์รถที่มาอวดโฉมในงาน Mercedes-Benz Driving Event ในปีนี้นะครับลูกค้าทุกคนนะครับสามารถมาร่วมจอยอีเวนต์ได้นะถามว่าทำไมหัวถึงทรงแย่แบบนี้เพราะว่าเมื่อกี้ลงไปหวดมาเกือบ สามสิบ รอบต้องใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยนะครับบอกเลยว่าเนี่ยที่เดินผ่านๆอยู่เนี่ยลูกค้าที่เข้าร่วมอีเวนต์เนี่ยได้สัมผัสหมดทุกคันแล้วก็ถ้าอยากรู้ว่า line up ตรงนี้ ห้าสิบสาม เอส แอล สี่สิบสาม ต่างๆอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับบน track ช้างเป็นยังไง Ken มีคลิปนะ Ken พยายามลองให้ครบทุกคันเลยในไลน์ของ เอ เอ็ม จี นะครับเพื่อดูว่า performance ศูนย์ถึงร้อยเป็นยังไงซุ้มเสียงเร้าใจแค่ไหนนะครับและทั้งหมดนะครับที่พามาชมกันก็คือ สาม ไฮไลท์สำคัญนะครับที่มาอวดชมในงาน Mercedes-Benz Driving Event ครับ จี แอล อี ห้าสิบสาม นะครับ Minor Change ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ครับที่เป็น Final Edition แล้วใครที่อยากได้รถคันนี้โอกาสสุดท้ายแล้วพลาดไม่ได้นะครับรวมถึง G หกสิบสาม โฟร์ บาย โฟร์ Square สามสิบสอง ล้านรถสุลต่านตัวจริงยกสูงแบบว่าแหม เหมาะสำหรับเศรษฐีอย่างท่านจริงๆนะครับใครที่อยากได้นะโอกาสเป็นของคุณแล้วเพราะวันนี้ Mercedes-Benz ประเทศไทยครับจำหน่าย G หกสิบสาม โฟร์ บาย โฟร์ Square ให้คุณเป็นเจ้าของได้ในจำนวนจำกัดมากๆอาจจะเป็นคันเดียวในไทยหรือเปล่าเนี่ยลองสอบถามที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านดูวันนี้ลาไปก่อนครับไลค์ Subscribe แชร์ข้อมูลอาจจะไม่ได้ลง detail ลงรายละเอียดมากเพราะว่าพามาชมกันแบบไวๆในอีเวนต์เปิดตัวแบบรวดเร็วทันใจที่ บี อาร์ ไอ ซี ครับบุรีรัมย์ International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ Ken ลาไปก่อนสวัสดีครับ